เอเชียกำลังเผชิญกับมหาอุทกภัยครั้งที่รุนแรงที่สุด หลังเกิดมหาอุทกภัยถล่มพร้อมกัน ห้า ประเทศ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม และศรีลังกา ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากกว่า หนึ่งพัน ราย ประชาชนนับล้านได้รับผลกระทบ และอีกหลายร้อยชีวิตที่ยังคงสูญหาย นักอุตุนิยมวิทยานะคะชี้ว่าสาเหตุเนี่ยมาจากสภาพอากาศสุดขั้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่อาจเกิดจากการปะทะกันของพายุไต้ฝุ่นโคโตะในฟิลิปปินส์และการก่อตัวของพายุไซโคลนเซนยาในช่องแคบมะละกา ที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพภูมิอากาศนะคะก็ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเนี่ยทำให้รูปแบบของพายุนั้นเปลี่ยนแปลงไป มีฝนตกหนักลมเนี่ยก็กระโชกแรงมากขึ้น ความรุนแรงและระยะเวลาของฤดูมรสุมก็ยาวนานขึ้น ส่วนแนวโน้มระยะยาวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็ถือว่ากำลังมีปัญหาค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เหตุการณ์ทางสภาพอากาศและภัยพิบัติที่เคยถูกมองว่าเกิดขึ้นน้อยครั้ง หรือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในอดีต กลายเป็นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้มีเวลาตั้งรับได้น้อยค่ะ นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็เตือนด้วยนะคะว่า แม้ว่าในอีกหลายปีข้างหน้า พายุไต้ฝุ่นจะไม่เพิ่มจำนวนขึ้น แต่ความรุนแรงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่ะ ปริมาณฝนเนี่ยจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ เหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยก็จะกลับมาเกิดขึ้นบ่อยขึ้น และเสี่ยงที่จะเกิดซ้ำสูงด้วย นี่เป็นสัญญาณเตือนนะคะว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่การถอดบทเรียนของเราจะต้องเอาจริงเอาจังเสียที ทั้งในเรื่องของการยกระดับการเตือนภัย การบริหารจัดการน้ำ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแบบเรียลไทม์ ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ค่ะ